สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ดูซิว่าไพ่อยากจะเล่าแล้วก็สื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เรามาดูกันเลย วันนี้เมย์ก็จะใช้ไพ่เทวรัตติกานะคะ ในช่วงนี้ก็จะใช้ไพ่นี้บ่อยๆ เรามาดูไพ่กันนะคะว่าวันนี้ไพ่อยากที่จะเล่าเรื่องอะไรนะคะ <laughs> ค่ะ ตัวคุณนะคะเป็นคนที่เรียกได้ว่า มีความคิดความฉลาดนะคะ มีความ อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ คือรู้จักวางแผนในการใช้ชีวิตอะค่ะ รู้สึกว่าไม่อยากให้ตัวเองอะแบบใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆ ต้องการความมั่นคง ความปลอดภัยนะคะ ตัวคุณเองจึงรู้จักวิธีการจับจ่ายใช้สอยนะคะ คุณเป็นคนที่มีรสนิยม แต่ว่าการที่มีรสนิยมไม่จำเป็นต้องใช้ของแบรนด์เนม นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ของราคาแพง คุณเข้า คุณมีเทสในการแบบหยิบจับเลือกผสม แล้วก็กลายมาเป็นความหรูหราในแบบฉบับของคุณได้นะคะ ดังนั้นคือคุณอะมีความฉลาด ทางด้านการใช้ชีวิตความคิด แล้วก็เป็นคน ที่ เอ่อ ตอนนี้คุณกำลังเหมือนกับมุ่งไปข้างหน้าแล้วนะคะ เหมือนกับ ไม่อยาก ไม่อยากคิดถึงอดีต ไม่อยากคิดถึงความหลังนะคะ มุ่งไปทิ้งความรู้สึกแย่ๆนะคะ อยากที่จะ move on ตอนนี้ ตอนนี้อยากที่จะ move on แต่ยัง move ไม่ได้ ก็คือยังถูก ยังถูกโลกโซ่ล่ามอยู่ ยังถูกโซ่ล่ามอยู่นะคะ เหมือนกับเจ้านกน้อยตัวนี้นะคะ ที่ไม่ยังไม่สามารถโบยบิน ได้อย่างอิสระ ยังถูกโซ่ล่ามคล้องให้อยู่กับที่ คุณยังไม่สามารถทำอะไรได้เป็นอิสระมากนัก แต่จิตใจคุณนำไปแล้วค่ะ คือคุณมุ่งไปข้างหน้านะคะ คุณไม่อยากมองย้อนอดีต แต่ด้วยภาระที่มันยังผูกพันกันมานะคะ ในอดีตเนี่ย คุณอาจจะ มีประสบการณ์อะไรบางอย่างเหมือนแบบต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่าง แต่มันเกี่ยวเนื่องมาถึงปัจจุบัน ดังนั้นคุณจึงต้องสะสางก่อนนะคะ ให้สถานการณ์มันคลี่คลาย แล้วคุณถึงจะเป็นอิสระจากโซ่ที่พันธพันธนาการคุณไว้นะคะ ตอนนี้คุณเริ่มวางแผนอนาคตแล้วนะ เหมือนกับ เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณมีความกล้า คุณไม่กลัวนะคะ ที่จะ ลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะได้ ทำงานหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะ ในงานในธุรกิจที่คุณจะต้องทำมันหลีกหนีไม่ได้ที่คุณจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับต่างประเทศนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณเนาะ พลังงานของคนที่คุณนึกถึงนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขากดดัน เขาฝันร้าย เขานอนไม่หลับนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขากดดัน เขาฝันร้าย เขานอนไม่หลับ แล้วก็ เหมือนกับพอ เหมือนเขาเจอปัญหาเยอะมากๆนะคะ มีความเครียดนะคะ เหมือนตัวเขาเองก็กำลังหมุนเงินอยู่นะคะ เหมือนกับ กำลังหมุนเงินหรือปรับชีวิตให้มันสมดุลนะคะ ก็คือ ชีวิตกำลังวุ่นวาย ตอนนี้เหมือนกับ กำลัง อยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คือ กำลังจะจะจมน้ำแต่ก็ยังจมไม่สนิท เหมือนยังหายใจ ไม่ทั่วท้องว่างั้นเถอะ แต่คนคนนี้เขานะคะ อยากที่จะมามอบความรักมอบสิ่งดีๆนะคะ เริ่มต้นความรักกับคุณนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ คือเขาอยากที่จะมา แต่ว่าชีวิตเขามันน่าปวดหัวมากเลยเพื่อนๆ คนนี้เป็นคนที่ คุณนึกถึงอะค่ะ เป็นคนที่คุณนึกถึง เขามีพลังงานอย่างนี้ คราวนี้เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้กันนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ อืม คุณและคนที่คุณนึกถึงอ่ะ มีความสัมพันธ์เป็นความรักกันนะ คือเป็นคู่รักนะคะ มีความหลงใหลกัน มีความรัก คือเป็นคู่รักกันนะ แต่ว่า คุณอาจจะได้แบบมีการทำงานร่วมกันหรือเปล่า มีทำงานร่วมกัน มี เกี่ยวข้องกัน มีสายงานเป็นเพื่อนร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วกับแล้วแล้วธุรกิจอะหรือการงานนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามที่หวังไว้นะคะ มันมีแต่ปัญหาเกิดขึ้น มีแต่ความเครียดความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคือในธุรกิจนั้นอะ มันอาจจะต้องแบบว่า อาจจะต้องมีการตัดสินใจที่ชัดเจน แต่ว่า ใน ในการที่ทำงานร่วมกันอะมันเหมือนกับ ตัว ตัวเขาหรือว่าตัวคุณ รู้สึกว่าแบบ มันยัง มันยังหรือธุรกิจเนี้ยมันยังไม่ชัดเจนในความคิดของคุณอะคุณยังไม่ได้อยากที่จะทำมันหรือว่าตัวคุณยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าคุณจะทำอะไรอะไรเงี้ยมันเหมือนกับ สิ่งที่คุณทำกับเขาอะคุณอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้นะคะเหมือนคุณไม่ได้ชอบเหมือนกับมันเป็นมันเป็นสิ่งที่คุณทำได้แต่คุณไม่ได้รักอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่ มีแต่ปัญหาเกิดขึ้นในอาชีพนี้ในสายงานนี้ในธุรกิจนี้ที่ทำร่วมกัน มันเป็นอะไรที่ล้มเหลวแล้วก็เจ็บปวดนะคะ ทำให้ส่งผลกระทบถึงความสัมพันธ์นี้นะ แล้วยังไงต่อนะคะ ค่ะ ก็ แล้วยังไงต่อนะคะก็คือ ตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะตัวคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่มีความต่อเนื่องทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะไม่เคยได้พักไม่เคยได้หยุดเลยอ่ะเราเป็นคนที่ใจดีชอบทำบุญทำทานนะคะ มีพลังงานความเข้มแข็งนะคะ มีพลังงานความเข้มแข็งเวลาที่คุณทำงานอะคุณเหมือนกับสิงโตอ่ะคุณดูดุเลยแต่ว่าคุณใจดี คุณดูเหมือนจะแบบดุแต่คุณอะลึกๆแล้วคุณภายในคุณใจดีนะคะ แล้วก็คุณทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จนะคะได้รับชัยชนะ เหมือนกับ การงานนั้นมันดำเนินไปด้วยได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่การที่คุณจะต้องมาทำงานร่วมกับเขาอะมันเป็นอะไรที่คุณไม่ชอบหรือเปล่านะเหมือนกับไพ่มันขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วยังไงต่อ โอเคชัดเจนเลยเหมือนไพ่สื่อสารมาว่าคุณเริ่มต้นมองหางานใหม่นะคะคุณเริ่มต้นมองหางานใหม่หรือมีมุมมองชีวิตแบบใหม่ๆเพื่อรับพลังงานดีๆนะคะ ตอนนี้เหมือนกับ คุณกำลังเจอภาวะ กำลังขาดแคลนนะ เหมือนกับขัดสนในเรื่องของเงินทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณกำลังเหมือนกับ ขัดสนในเรื่องของเงินทองแล้วก็ มีในขณะที่แบบขัดสนแต่ภาระงานมันก็ยังเยอะมากๆเลยนะคะ เหมือนภาระงานยังเยอะเลยคุณจะต้องต่อสู้นะคะ บางคนบางท่านอะเหมือนกับ พอคุณมีปัญทำงานร่วมกับกับคนรักใช่ไหมแล้วคุณมีปัญหากันนะคะมันก็เป็นอะไรที่อาจจะมีการแบบ คล้ายๆในข่าวอะที่มีการแย่งกันว่าใครจะได้เป็นเจ้าของหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณก็กำลังต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งอยู่นะคะ มันมีการต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งว่าสมบัติสิ่งเนี้ยที่เราหามาร่วมกันอะใครจะได้เป็นเจ้าของ เพราะว่าตอนที่คุณเป็นคนรักกันอะคุณทำมาด้วยกันไงมันก็เหมือนกับมันจะไปได้ด้วยดี แต่พอตอนนี้มันมีปัญหา มันก็เริ่มมีการแบ่งแบ่งแยกกันแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆ คุณเหนื่อยที่จะต้องแบบรับภาระอะไรมากมาย คุณอยากที่จะนอนพักเฉยๆ อยากที่จะเพิกเฉยกับอะไรบางอย่าง อยากที่จะได้รับการเยียวยา อยากที่จะพักฟื้น อยากที่จะได้หยุดคิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานของคุณจะเป็นแบบนี้นะ แล้วยังไงต่อ จะบอกว่าไพ่ก็ออกมาดีนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะเอาชนะได้ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะถูกคนนั้นเอาเปรียบคุณนะคะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมา มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวด้วยนะ คุณจะ คุณจะได้รับความยุติธรรม แล้วคุณจะได้เจอใครบางคนนะคะ ที่เขาอะเข้าใจคุณ เขาเข้าใจคุณ แล้วเขาเป็นคนที่ใจเย็น ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คนคนนี้เป็นยังไงบ้าง คนที่จะเข้ามา อื้อหือ คนคนนี้เขาจะเข้ามานะคะ ทำให้คุณนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะเข้ามาเดทกับคุณ เข้ามาเฉลิมฉลอง ร่วมกับคุณ เข้ามาเดทคุณ เขาเป็นพวกอนุรักษ์นิยม เป็นคนค่อนข้างหัวโบราณอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะต้องทำตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าตามตรอกออกตามประตู แล้วก็เป็นคนขี้หวงนะคะ คือถ้าเขาชอบคุณแล้ว เขาเลือกคุณแล้ว คุณเขาขี้หวงมากนะคะ แล้วก็เขาประเมิน เขากำลังเหมือนกับเริ่มลงทุนอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันออกดอกออกผลนะ เหมือนกำลังปลูกอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วคือเขากำลังทำงานหนักมากๆ เพราะว่าเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ คนคนนี้เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วยังไงความรักของคุณ เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน โอ้ คุณอาจจะได้อุ้มลูกของเขา ถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะได้เป็นคุณพ่อนะคะ คุณความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขามาช่วยเหลือคุณให้พ้นจากน้ำเลยอะ ให้คุณปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระนะคะ เขาจะทำให้ชีวิตคุณมีความสมดุลมากขึ้น มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ แต่มันก็จะมีความขัดแย้งในเรื่องของความคิดความเชื่ออะไรอย่างงี้ก็ได้ หรืออาจจะมีคนหมู่มากเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะมี คนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้คือปัญหาอุปสรรคที่มันอาจจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและคนคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ ที่เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เรายังไง เขาก็เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนจริงจัง มีหลักมีเกณฑ์ มีเหตุมีผลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาผูกมัด ชอบความเป็นอิสระ ชอบที่จะ ไม่อยากเครียด ไม่อยากกังวลอะไร ชอบที่จะ ดำเนินชีวิตในรูปแบบ ที่ตัวเองอยากเป็นนะคะ เป็นคนที่คาดเดายากนะ เป็นคนที่มีสองบุคลิกในตัว ภายนอกอาจจะดูเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ภายในก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือเป็นคนที่คาดเดายาก แล้วก็เป็นคนที่ คือเขาอาจจะแบบอยากที่จะมาขอคุณแต่งงานนะคะ เขามีความคิดแบบนั้นว่าเขาอยากที่จะขอคุณแต่งงาน คนคนนี้นะ แล้วยังไง เอาเรื่องคนคุณกับคนเก่าเนาะ มันควรจะต้องจบไหมนะคะ คุณกับคนเก่า มันควรที่จะต้องจบไหม อืม ทุกคนไพ่ขึ้นดีมาก ขึ้นดีจนแบบ ขึ้นดีมากอะ เหมือนด้วยความที่คุณอะเป็นคนที่ คือหลายๆท่านอาจจะชอบสวดมนต์นะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจิตวิญญาณของคุณภายในอะ คือมันเก่าแก่ไง คุณอาจจะมีของเดิมติดตัวมาอะไรก็ตาม บุญที่คุณสะสมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณอะเหมือนกับ ทำให้คุณอาจจะได้ มีชีวิตที่ มีความสุขเหมือนกับ ได้แต่งงานกับเขานะคะ ได้แต่งงานกับคนใหม่ ได้ออกเดินทางนะคะ ได้เดินทางไกล ได้ทำงาน ได้นั่งเครื่องบินเยอะๆก็ได้นะคะ หรือว่าเดินทางบ่อยๆนะคะ ให้คุณได้ออกเดินทางหรือทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ทำ เหมือนสร้างครอบครัวร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะร่ำรวยอ่ะ คุณจะมีเงินทองมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ คุณจะเป็นราชินีเหรียญเลยอ่ะ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์น่ะทุกคน คุณจะมีความสุขความสมบูรณ์ทั้งทางจิตใจ และก็ทางกายอ่ะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก คุณจะพ้นออกจากปัญหานะคะ คือได้ move on ต่อไปอ่ะ คือบ้านที่มันไหม้อ่ะ คุณกำลังเดินออกมาจากตรงนั้น คุณผ่านพ้นอุปสรรคแล้ว ต่อจากนี้มันจะมีแต่ความสุขอ่ะ หลังจากที่คุณได้พบคนคนนี้แล้วเขามาขอคุณแต่งงานนะคะ โอ้ เป็นเรื่องราวดีๆมากเลยนะคะ ก็ ฟังแล้วแบบชื่นใจมากเลยทุกคน เมย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ไม่ได้มี ไม่ได้มีคลิปเอ็กซ์ตร้าอะไรต่อนะคะ ก็คือเหมือนจบอยู่ที่คลิปนี้เลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่ ที่แบบฟังคลิปแล้วก็แบบ มาเมนต์นะคะ แล้วก็บางคนบางท่านก็เมนกันมาแบบนานกันแล้ว จนเมย์จำชื่อได้แล้วด้วยนะคะ ก็ก็อยู่กันแบบนี้ไปยาวๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่สนับสนุนช่อง Mormay Moryaa นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย